ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคาซอยผมพอสพลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับ ครับก็ ตอนนี้ผมทีนี้ผมเข้ามานะครับ อ่าซอยราชชนนีซอยห้านะครับ ผมก็ตรงเข้ามานะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บปุ๊บนะครับก็จะเป็นทางแยกทางตรง พอผมตรงเข้ามาก็จะมา อ่า อยู่เจอหน้าปากซอยจรัญสนิทวงศ์นะครับ สี่ห้าแยกสี่นะครับ ซึ่งเป็นทางเนี่ย ทางก็จะเป็นทาง ที่จะอย่างนี้นะครับลักษณะตรงไปนะครับตรงนั้นก็จะตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาได้ นะครับ แต่ผมเนี่ย ไม่ต้องการที่จะเลี้ยวขวา ถ้าผมเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย ผมก็จะ ตรงไปอย่างเดียวเลย นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาออกตามเส้นทางนะครับ ก็ ซอยเนี่ยก็เป็นถนนเล็กๆนะครับ ให้รถสวนไปสวนมาได้นะครับแล้วผมบอกไว้เลยนะครับซอยเนี่ย เข้าจากอ่าหน้าซอยด้านอ่าจรัญ สี่ห้าไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็น อ่าวันเวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับว่า อ่าถนนเส้นนี้ เป็นถนน ที่มีโค้งเยอะพอสมควรครับไม่ควรขับขี่เร็วนะครับยิ่งภายในซอยอย่างเนี้ย เป็นแหล่งชุมชนแล้วก็มีพี่น้องอ่า มีบ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โค้งก็ เป็นโค้งที่ อันตรายนะครับไม่ควรขับขี่ยานพาหนะเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ ครับผมก็จะขี่ไปตามเส้นทางนะครับครับก็จะมีโค้งเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ ขับรถก็ไม่ควรประมาทนะครับเพราะว่า มีผู้สัญจรผ่านไปมาเป็นจำนวนมากแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนไม่น้อยนะครับ เห็นไหมครับตามเส้นทางเนี่ยก็จะ มีโค้ง มากมายนะครับ ก็ไม่ควรขับขี่ยานพาหนะเร็วนะครับ นี่นะครับก็จะไปตามเส้นทางนะครับเป็นทาง เล็กๆรถสวนไปสวนมาได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นทางวันเวนะครับ เป็นทางวันเวเห็นไหมครับเราเลี้ยวซ้ายได้เดียวห้ามเลี้ยวขวานะครับเพราะว่ามันเป็นทาง นี่นะครับ ก็เราก็จะมาออกซอย จรัญสนิทวงศ์สี่สิบห้านะครับเขตบางกอกน้อยนะครับ ครับช่วงเตือนภัยสังคมนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปเตือนภัย จุดเสี่ยงจุดไหนนะครับ ก็ไม่ควรขับรถประมาทนะครับ อาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ